บ่ได้มาปั้นให้ FC เนี่ยนี่กูชัดเจนเลย
พ่ออชิตะออกมาไลฟ์สดจัดเต็ม2วันติดไอ้พวกที่มา พูดถึงหรือว่าถึงน้องอุ๋งอิงว่าถึงครอบครัวน้องอิงพ่ออชิตะจัดเต็มจัดอย่างไรตามไปดูนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆน้องก็พ่ออชิตะออกมาเมื่อวาน กับเมื่อวานซืนนะไลฟ์สด เกี่ยวกับเรื่อง คนที่ แซะ น้องอุ๋งอิงนะครับทั้งตั้งหลายประเด็นจนแม่หน่อยทนไม่ได้ต้องออกมาโพสต์ว่า ถ้าตัวเองก็ไม่อยากมีลูกที่มีอะไรไม่ครบ32ใครมีลูกมีอาการครบ32ก็ดีแล้ว นะครับ ก็อย่ามา ขอโชคดีแล้วก็ขอให้โชคดีแบบนั้นตัวเองเป็นแบบนี้ก็รักษาความดีตัวเองไว้แม่หน่อยออกมาโพสต์แบบนั้นพ่อชิตะเลยจัดเต็มและรู้ตัวแล้วว่าใครเป็นไผ พูดอักษรย่อนะ ในคลิปนะครับแล้วก็บอกว่ามีอยู่ ช่องหนึ่งเป็นช่องอวตารชื่อมินมินมั้งที่ว่า อ้างตัวเองเป็นทนายเป็นอัยการเป็นโน่นเป็นนี่พ่ออชิตะเลยซัดเต็มๆเลยว่า ไม่กลัวหรอกไปฟ้องไปอะไรไม่กลัวนะพ่ออชิตะคนจริงสู้อยู่แล้วนะปกป้องน้องอุ๋งอิ๋งเต็มที่ แล้วก็ ถ้าไม่รักไม่ปกป้องไม่ขี่รถตามโดยทุนตัวเองขนาดนี้นะครับไปไหนมาไหนตามตลอดดูแลตลอดแล้วรู้ตัวแล้วก็คนที่ทำให้ระวังตัวให้ดีด้วยว่าเขารู้แล้วเขาเก็บหลักฐานไว้หมดแล้วว่าอะไรเป็นอะไรเพียงแต่ว่าเขายังไม่ทำให้มีเรื่องเท่านั้นเอง พ่อชิตะจัดเต็มนะครับก็มันเป็นเรื่องธรรมดาคนที่อิจฉาตาร้อน เห็นคนอื่นดีกว่า ก็อยากจะให้ คนของตัวดีเหมือนแบบนั้นได้เหมือนแบบนั้นแต่โอ้โหมันเทียบกันไม่ได้บุญบารมีคนละ อย่างกันก็ คนที่อยู่รอบข้างก็พยายามจะ ปั้นแต่งให้น้อง เป็นแบบน้องอิงให้ได้นะครับทั้งโน่นทั้งนี่แล้วก็เวลา โพสต์ กระแสะกระแนะกระแหนพอจับคนอื่นโพสต์กลับเข้าไปว่ามั่งหมายถึง FC ของน้องโพสต์กลับเข้าไปว่ามั่งก็จะฟ้อง ก็ คนที่อยู่ใกล้ชิดก็จะฟ้องเพราะว่ามี พ่อแม่ FC ของ น้องคนนั้นออกค่าใช้จ่ายให้แต่ข้อเท็จจริงเนี่ยยากนะครับถ้าไม่รักกันจริงเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นหรอกมันเป็นอะไรที่ จะทำให้ นักร้อง เสียคนในอนาคต เสียคนแล้วก็ไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควรนะคิดว่า บอสโจคงจะมองอะไรต่ออะไรออก ช่วงนี้ก็ดูบนเวทีแล้วกันว่าใครขึ้นมาร้อง check sound กับน้องอิงบ้างก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยบอสโจรักลูกสาวแน่นอนชัวร์ๆเพชร ก็ต้องปั้นเพชรก่อนเพชรแท้ๆมันปังมันไปอยู่แล้วมันขายได้อยู่แล้วทำไมจะต้องไปปั้นอะไรที่มันยังไม่ใช่เพชรแท้ ยังไม่รู้ว่าจะเป็นลูกผีลูกคนเลยเพียงแต่ว่ามันจะต้อง ขยับเขยื้อนเคลื่อนไปแน่นอนนะ คิดว่าคนเหล่านั้นที่อยู่รอบข้างบอสโจคงจะส่งไปอยู่อีกที่หนึ่ง ในช่วงปิดฤดูกาลนี้นะคณะผู้บริหาร ลุงอันนี้ความคิดลุงนะที่มองไปเพราะว่ายิ่งอยู่ก็ยิ่งดราม่าทำให้ FC เข้าใจผู้บริหารผิดขึ้นเรื่อยๆว่าไม่ดูแลไม่อะไรไม่ปกป้องประมาณนี้ แต่ข้อเท็จจริงแล้วไม่ต้องกลัวมีองครักษ์พิทักษ์อุ๋งอิงเพียบ เพียบนะครับน้องเกิดมามีบุญจริงๆดูพ่อฮักแม่ฮักที่ติดตามดิ ที่ไม่มีค่าจ้างไม่มีเงินเดือนใช้ค่าน้ำมันรถเองกินเองอยู่เองนะครับ ปัจจุบันนี้4คนที่ลุงเห็นพ่ออชิตะ พ่อลุง แม่ฮักบุรีรัมย์แล้วก็บ่าวอีสาน ที่ตามไปตลอดตามไปโน่นนี่นั่นอันนี้พิทักษ์เลยนะดูแลเลยนะแล้วไหนจะรวมป้านางป้านางเนาะ เอ้ยอีกเดี๋ยวที่ติดไปด้วยครูหมอนอิง แม่หน่อยพ่อเอก ดู8คนพิทักษ์ลูกสาวไม่ต้องกลัวเลย นะ แล้วก็ไปไหนไปพักที่ไหนพ่อนนท์ตาม9แล้วแม่บี10แล้ว ที่ตามกันไปอีกคนหนึ่งก็คืออาจารย์มอส11คน ที่ตามไปดูแลเหมือนกับ น้องต้องมีอะไรวิเศษอ่ะ ดีงามอ่ะไม่งั้นจะทำให้คนเหล่านี้คอยปกป้องคอยติดตามคอยดูแล คอยใกล้ชิดขนาดนี้เหรอโดยไม่ได้คิดอะไรเลยนะ โอ้ช่างแอนจี้คนหนึ่ง แม่หน่อยจ่ายค่าตัวช่าง LG คนเดียวนะ ครูหมันอิงบอสโจจ่าย นะนอกนั้นไม่ได้จ่ายค่าตัวใครเลย ถ้า น้องไม่มี อะไรดีในตัวคนเหล่านี้จะตามไหมคนเหล่านี้จะรัก ดูแลเอาใจใส่ขนาดนี้ไหม ใครเห็นด้วยเม้นมา เป็นอะไรที่สุดยอดนะครับสุดยอดแล้วไม่ต้องกลัวคนเหล่านี้รักด้วยหัวจิตหัวใจอันบริสุทธิ์จริงๆนะและความดีของน้องจะรักษาตัวน้องไปตลอด น้องไปตลอดเลยนะครับความดีของน้องมันจะปกป้อง มันจะ เป็นเกราะคุ้มกันให้กับน้องอิง คนเราไม่ได้คิดร้ายกับใครมีแต่สิ่งดีๆ ให้มอบแต่สิ่งดีๆให้ ความดีมันก็สะท้อนกลับมา ยิ่งให้ยิ่งได้ น้องให้อยู่ตลอดเวลาไม่เคยเหนียวเลย วันเกิดใครเอาวันเกิดป๋อมแปมไปให้ วันเกิดคนโน้นไปให้ อาจารย์นักดนตรีให้ แดนเซอร์ให้ โอ้โหสารพัดให้ตั้งกันมาอยู่ในวงนะยังไม่มีใครแบบนี้เลย แล้วก็เมื่อคืนก็ครูปอก็ประกาศสิทธิ์แล้วว่า ห้ามลา3คนนี้ห้ามลาเด็ดขาดมี1พ่อโจ2ครูปอ3น้องอุ๋งอิงห้ามป่วยห้ามลาลาไม่ได้ในวงนี้ <laughs> โอ้ย นี่แหละความสุขที่เหล่าบรรดา FC เข้าไปดูแล้วก็พ่ออชิตะจัดเต็ม2วันติดนะวันละ2ชั่วโมงมันคลิปไปดูในช่องพ่ออชิตะเองนะเอาขึ้นมานิดๆนะเอาขึ้นมานิดๆก็ประเด็นนี่แหละไอ้ดราม่าดราแมกอะไรนี่แหละ เกี่ยวกับเรื่องมาบูลลี่น้องมาว่าน้องมากระแนะกระแหนน้องทั้งที่น้องไม่มีอะไรเลยแม่หน่อยพ่อเอกก็ไม่มีอะไร ก็ มาสร้างพยายามจะตีให้เท่าอ่ะตีให้เทียบให้ได้สร้างให้ได้ปั้นให้ได้ พอ FC น้องเข้าไปเม้นบ้างก็รับไม่ได้ก็จะฟ้องอะไรเงี้ยมันก็เลยมีประเด็น ก็ฝั่งโน้นก็ตอบโต้มาทางนี้โดยบอกว่าเดี๋ยว เอาตำรวจไปเล่นงานเอาโน่นนี่ไปเล่นงานพ่อชิตะไม่กลัวหรอกมาเหอะนะของจริงของแท้นะ อะไรอะไรนาแกพ่อชิตะก็ไปลุยมาแล้ว <laughs> อันนี้เรื่องเล็กไม่กลัวนะพร้อมปกป้องลูกสาวถ้าไม่รักไม่ปกป้องไม่ขี่รถตามขนาดนี้คงไปกินเหล้าหน้าหมอลำมาพ่อว่านะไปกินเหล้าไปเต้นหน้าฮานไม่ดีกว่าเหรอ จะมาขับรถตามหาสแต็กอะไร <laughs> เป็นอะไรที่สุดยอดนะครับ นี่แหละคนที่เขารักจริงด้วยหัวใจจริงๆจะเป็นแบบนี้ลุงก็รักจริงนะทำคลิปแต่อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอย่างเดียวเพียงอุ๋งอิ๋งเพียงสิ้นปีนี้100,000 sub นะครับเหลืออีก 30,000 นะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของน้องแล้วก็มาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอธรรมกาจังหวัดกาญ บอกว่าเป็น FC น้องอิงมีส่วนลดให้คลิปนี้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>